เล่าเรื่องหลอน Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าพร้อมแล้วผมขอให้ทุกคนปิดห้องปิดไฟ แล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับรุ่นน้องของผมคนหนึ่ง เขาและผองเพื่อนได้ไปลองล่าท้าผีกัน หวังตามรอยเหล่ายูทูบเบอร์ชื่อดังหลายๆท่าน และในการล่าท้าผีของพวกเขาในครั้งนี้ จะประสบผลสำเร็จหรือไม่ ผมนำเรื่องนี้มาเล่าให้ฟัง เพราะเห็นว่ามันก็ฟังดูหลอนๆดีเหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะสร้างความน่ากลัวให้กับท่านผู้ฟังได้บ้างหรือไม่ก็ไม่ทราบนะครับ วันนี้ผมหยุดงานหนึ่งวันเนื่องจากเครื่องจักรที่ใช้เกิดชำรุดต้องมีการซ่อมบำรุงกันยกใหญ่สบายผมแหละทีนี้เพราะพรุ่งนี้ก็เป็นวันอาทิตย์อีกหวานสิครับงานนี้ เนื่องจากเป็นวันหยุดผมก็จะกลับมานอนที่ห้องพอมาถึงห้องพักความฝันที่ว่าจะนอนแบบซ้อมตายยิงยาวตั้งแต่เช้าจนค่ำก็พังทลายลงเพราะผมต้องเคลียร์งานซ่อมคอมที่ค้างไว้ ตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์เป็นสิบจ็อบหลังจากที่ดื่มกาแฟร้อนๆบวกกับขนมปังที่เลยวันหมดอายุมาหนึ่งวันผมก็ลงมือเคลียร์งานทันทีไม่นานเสียงเคาะประตูหน้าห้องผมก็ดังขึ้นผมก็ไม่ได้สนใจว่าใครจะมาเคาะเพราะส่วนใหญ่คนที่จะมาหาผมเขาจะรู้อยู่แล้วว่าผมไม่เคร่งเรื่องมารยาทถ้าผมอยู่ในห้องก็สามารถเปิดประตูเข้ามาได้เลยจะเคาะหรือไม่เคาะก็ได้ โหพี่ดองงานแบบนี้วันนี้จะเสร็จปะเนี่ย กบรุ่นน้องในสายงานเดียวกันที่มักจะหางานมาให้ผม เมื่อเคลียร์เสร็จก็จะแบ่งกัน หกสิบ สี่สิบ และวันนี้เช่นกันมันหอบโน้ตบุ๊กมาอีกสามเครื่อง เออน่าจะเสร็จแหละแล้วนี่บอกลูกค้าไว้หรือยังว่าจะได้รับอาทิตย์หน้า ผมบอกไปพลางพยักหน้าไปที่โน้ตบุ๊กที่มันถืออยู่ บอกแล้วน้องเขาไม่มีปัญหาคราวนี้ของเด็ก บี ซี ซะด้วย เออเออก็คงปัญหาเดิมๆแหละมึงแก้ไม่ได้หรือไงวะจะได้ไม่ต้องมาหาเงินกับพี่รับคนเดียวเต็มๆผมถามกลับมันไปมือก็ยังง่วนกับการทำงาน ฮึไม่เอาอ่ะหางานให้พี่รอรับตังค์แค่นั้นพอละมันเป็นจรรยาบรรณของนายหน้า ในขณะที่ผมกำลังตั้งหน้าตั้งตาทำงาน แกะนั่นใส่นี่ ไอ้กบที่นอนเล่นเกมอยู่ที่โซฟาก็เอ่ยขึ้นลอยๆ พี่ง่วง ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังว่ะ ง่วงเป็นฉายาที่พวกเพื่อนๆกับรุ่นน้องตั้งให้ เพราะไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหน หน้าตาของผมก็จะแสดงออกแบบเดียว เปลือกตาของผมจะตกลงมาคล้ายกับคนง่วงตลอดเวลา อืม เล่ามาดิ ผมตอบส่งๆแบบไม่ได้สนใจอะไรนัก เพราะส่วนใหญ่เรื่องที่มันจะเล่าก็เป็นเรื่องเกม หรือไม่เพื่อนของมันที่ผมไม่ค่อยรู้จัก ผมจึงไม่ค่อยสนใจนัก เมื่ออาทิตย์ก่อน ผมไปล่าท้าผีมาว่ะ คราวนี้เจอเต็มๆ กบบอกผม มือของมันก็ยังกดเกมยิกๆ ซึ่งเรื่องมันมีอยู่ว่า กบกับกลุ่มเพื่อนที่เป็นนักล่าท้าผีฝึกหัด สี่ถึงห้า คน ได้นัดกันว่าจะไปลองบุกพิสูจน์บ้านผี ที่เขาบอกกันว่าเฮี้ยนนักเฮี้ยนหนา ใครไปก็ต้องเจอทุกราย บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เจ้าของปลูกไว้กลางสวนผลไม้ ตัวบ้านเป็นปูนชั้นเดียว แต่ด้วยหลังที่ค่อนข้างใหญ่ จึงสามารถแบ่งเป็นห้องได้หลายห้อง หลังจากปลูกบ้านเสร็จไม่นาน ทั้งเจ้าของและภรรยาก็หนีไปอยู่ที่อื่น เพราะต้องหลบเจ้าหนี้ทั้งนอกและในระบบ บ้านหลังนี้จึงถูกทิ้งร้างไว้ ไม่มีใครเข้ามาปัดกวาดเช็ดถู วัยรุ่นที่ติดยาก็มักใช้เป็นแหล่งมั่วสุม แต่ก็ไม่เคยได้ยินข่าวว่ามีใครตายที่นั่นเลยสักครั้ง บ้านหลังนี้พี่เคยเห็นอยู่ แต่มันก็แค่ร้างนี่ ไม่ได้มีคนตายจะมีผีได้ไงวะ สายข่าวมึงมั่วแล้ว โดพี่ พี่ไม่รู้อะไร เมื่อเดือนก่อนมีคนไปฆ่าตัวตายอยู่ที่นั่น เห็นว่าเป็นสาวนักเรียนม.ปลาย น้อยใจพ่อแม่ให้เลิกกับแฟนหรืออะไรนี่แหละ เลยคิดสั้น ซัดไปสะเกลี้ยงกระปุก ดับอนาถครับ กบวางมือจากโทรศัพท์บอกผมด้วยสีหน้าจริงจัง แล้วทำไมพี่ไม่เคยได้ยินข่าวเรื่องนี้วะ มึงขี้จุปะเนี่ย ผมหันไปมองหน้ามันแล้วเอ่ยถาม แล้วพี่ได้กลับบ้านบ้างปะล่ะ จะเป็นปีแล้วมั้ง ไม่แปลกที่จะไม่รู้เรื่อง นั่นโดนมันแขวะอีก แต่ก็จริงของมันครับ คืนนั้นที่ออกไปล่าท้าผีมีห้าคน คือกบ แม็ก โอ๊ต โต และแต้วแฟนของโต ทั้งหมดนัดเจอกันที่หอของกบ เอารถยนต์ไปกัน เมื่อเตรียมตัวทุกอย่างเรียบร้อยก็ออกเดินทาง ใช้เวลาจากหอพักจนถึงที่หมายก็หนึ่งชั่วโมงพอดิบพอดี เวลาตอนนั้นห้าทุ่มกว่าแล้ว ด้วยบรรยากาศที่เงียบสงัดเพราะอยู่ในสวนผลไม้ ไม่มีแสงไฟจากเสาไฟให้ความสว่าง เพราะอยู่ห่างจากตัวถนนเกือบสองกิโล ทั้งหมดพากันเดินไปยืนจังก้าท้าลมอยู่หน้าบ้าน ตัวบ้านมืดสนิท ดูอึมครึมรับกับบรรยากาศ คราวนี้จะทดสอบแบบไหนวะ ผีถ้วยแก้วไม่เอานะ เชย ช้า จืดชืด ยังไม่รู้เลยว่ะ แต่เป้กูมีแต่กระดานผีถ้วยแก้วแค่นั้น ถ้าจะลองวิธีอื่นกูไม่มีความเห็น งั้นก็เดินเข้าไปแบบตรงๆนี่แหละจุดธูปท้าเอาสดดี ฮะนี่พวกมึงใช้วิธีลูกทุ่งแบบนี้เลยเนี่ยนะแล้วผีมันจะออกมาให้พวกมึงเจอหรือไง พี่ก็ฟังก่อนดิลองดูไม่เห็นเสียหายอะไรเลย หลังจากที่ตกลงวิธีการกันเรียบร้อยกบโอ๊ตและแม็กก็ทำการจุดธูปเทียนแล้วเอ่ยท้าทายขึ้นเสียงดัง น้องน้องคนที่ตายอยู่ที่เนี่ยออกมาหาพวกพี่หน่อยพี่อยากเจอพี่อยากโดนถ้าน้องน่ารักพี่จะขอไลน์ไว้คุยกันออกมาหน่อย โอ๊ตตะโกนขึ้นเสียงดังเงียบสนิทไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าน้องไม่ว่างจริงๆผีตัวอื่นก็ได้ออกมาหลอกพวกเราหน่อยเด้อ กบเอ่ยสมทบพลางพากันหัวเราะคิกคักสะใจ ในขณะที่ทั้งสามกำลังท้าทายผีสางนางไม้อย่างสนุกปากโตก็เดินเข้ามาสมทบพลางบ่นด้วยความอารมณ์เสีย จะตามมาทำไมก็ไม่รู้น่าเบื่อ ทั้งสามหันไปหาโตทุกคนรู้กันเพราะโตกับแฟนมักจะทะเลาะกันประจำด้วยความที่โตเป็นคนหน้าตาดีแถมยังเจ้าชู้แล้วแฟนก็ขี้หึงเข้าขั้น อ้าวและแฟนมึงล่ะไม่เข้ามาด้วยกันหรอ ไม่อะมันบอกว่ากลัวกูเลยทิ้งไว้ที่รถนั่นแหละกลัวแล้วจะมาทำไมวะกูไม่เข้าใจ เอานะช่างมันเถอะเราก็ไปกันแค่นี้แหละเผื่อเจอผีน้องมอปลายมึงจะได้จีบเลยเอาไว้เป็นกิ๊ก เออถ้าเจอนะกูจะพากลับบ้านด้วยเลยจะเอาขึ้นหิ้งเป็นแฟนดูแลอย่างดีพอใจมึงยัง โตตอบประชดประชันจากนั้นทั้งหมดก็พากันเดินสำรวจโดยเริ่มจากบริเวณภายนอกรอบๆบ้านก่อนเดินวนกันจนถึงประตูหน้าบ้านอีกครั้งทั้งหมดก็ต้องแปลกใจเพราะเห็นว่าแต้วมายืนรออยู่ที่หน้าบ้านก่อนแล้วโตเมื่อเห็นดังนั้นก็เอ่ยขึ้นเสียงเบา เฮ้อสุดท้ายก็ต้องมาง้อกู จากนั้นก็เดินไปจูงมือแต้วแล้วก็พาไปเดินสำรวจด้านในบ้านภายในบ้านเมื่อเข้าไปจะเป็นห้องโถงกว้างพอสมควร พื้นบ้านเต็มไปด้วยฝุ่นและรอยเท้ามากมายแสดงให้เห็นว่ามีคนเคยเข้ามา กบส่องไฟฉายดูรอบๆโถงบ้านเห็นว่าประตูและหน้าต่างทั้งสองฝั่งถูกติดตั้งให้หันหน้าตรงกันเป๊ะทุกบานซึ่งคนโบราณเขาเคยบอกว่าถ้าประตูหรือว่าหน้าต่างเขาจะไม่วางตำแหน่งที่ตรงกันมันต้องเยื้องกันนิดนึง พอสำรวจตรงห้องโถงเสร็จก็ทยอยเดินเข้าไปดูทีละห้องบางห้องมีที่นอนเสื่อเก่าๆขวดน้ำจานข้าวและอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ที่ถูกฝุ่นจับหนาเตอะเดินสำรวจกันจนมาถึงห้องสุดท้ายพอเปิดเข้าไปก็มีกลิ่นเหม็นอับรุนแรงกว่าทุกห้องพร้อมกับกลิ่นเหม็นเหมือนพวกยาฆ่าแมลงแต่ที่เป็นที่สะดุดตาของทั้งหมดคือกระทงสี่เหลี่ยมทำจากกาบกล้วยใส่อาหารคาวหวานลงไป มันวางอยู่ตรงมุมห้อง ข้างๆกันมีชุดนักเรียนถูกพับไว้กับพวกเครื่องสำอางที่วางอยู่ ในแก้วมีธูปปักอยู่หลายดอกบางดอกก็เหลือแต่ก้านสีแดงๆบางดอกก็ดับทั้งที่มีเหลืออีกครึ่งก้าน กูว่าห้องนี้แหละที่น้องเขาตายของไหว้ยังกองอยู่ตรงนั้นเลย กบพูดพลางชี้มือไปที่มุมห้อง แล้วเอาไงต่อวะ ในเมื่อมาถึงแล้วก็ต้องลองดิ ไอ้โอ๊ตเอากระดานหันสามมาดิ ผีถ้วยแก้วอีกแล้วกี่รอบกี่รอบก็ไม่เคยได้ผล มันน่าเบื่อ เออนาเผื่อครั้งนี้ฟุก เฮ้ยพวกมึงจุดธงจุดเทียนเตรียมของกันรอไปก่อนนะเดี๋ยวกูมา มึงจะไปไหนวะ โตไม่ตอบแต่ชี้มือไปที่แต้วแฟนสาว ที่ตอนนี้ทำท่าดึงแขนเจ้าตัวให้เดินตามไป ไอ้นี่อย่านานนะเว้ยมามีอารมณ์อะไรกันตอนนี้วะ กบพูดขึ้นทั้งสามช่วยกันจุดเทียนขึ้นรอบๆตัวกางกระดานผีถ้วยแก้วออกแล้วนั่งปัดโทรศัพท์รอโตที่หายไปทำกิจกรรมกับแฟนสาวกันสองคน จะครึ่งชั่วโมงละไอ้นี่ แม็กบ่นขึ้นอยู่ๆโทรศัพท์กบก็ดังกบดูชื่อผู้โทรเข้ามาพบว่าเป็นแต้วมันจึงชูให้เพื่อนทั้งสองดูก่อนที่จะกดรับสาย ว่าไงแต้วไอ้โตล่ะพวกพี่รอนานแล้วนะเนี่ย กบรับสายและพูดอย่างเร็วจีแต่เสียงปลายสายที่ตอบกลับมาทำให้กบอึ้ง เอาพี่โตก็อยู่กับพวกพี่ไม่ใช่หรอหนูจะบอกว่าหนูจะกลับก่อนแล้วพอดีให้พี่มารับรอในรถคนเดียวเบื่อฝากบอกพี่โตด้วยนะ แต้วพูดจบก็วางสายไป ทิ้งให้กบนั่งงงเป็นไก่ตาแตกมันว่าไงวะเสร็จกันหรือยังกูง่วง แต้วบอกว่าจะกลับก่อนว่านั่งรอในรถคนเดียวเบื่อ กบพูดยังไม่ทันขาดคำโตก็เดินเข้ามาพอดี ด้านหลังมีแต้วเดินตามมาติดๆกบพอมองเห็นทั้งคู่ก็ก้มหน้าลงทันทีแล้วก็เอ่ยเสียงสั่นๆขึ้นว่า กูกูกูว่าพวกเรากลับเถอะมันดึกแล้ว เอ้าไอ้นี่มึงจะบ้าเหรอมาถึงแล้วก็เล่นๆไปเผื่อจะเจอที่รักหล่อแป๊บนะจ๊ะ โตพูดขึ้นแล้วนั่งลงข้างๆแม็กแล้วหันไปพูดกับแต้วที่ตอนนี้กำลังจ้องหน้ากบเธอยิ้มมุมปากน้อยๆ เออแล้วเมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรนะกูฟังไม่ถนัด โอ๊ตเอ่ยถามกบยังไม่ทันจะพูดอะไรต่อก็มีเสียงปิดประตูดังปั้งมาจากห้องข้างๆทำให้ทั้งหมดสะดุ้งโหยงกบหันไปมองที่แต้วเห็นว่ายังคงจ้องหน้าและยิ้มมุมปากอยู่เช่นเดิม ผมรู้สึกแปลกๆตั้งแต่ไอ้โตมันพาแฟนมันกลับเข้ามาแล้วพี่ผมว่ามันไม่ใช่แต้วแน่ๆแต่ผมไม่กล้าพูดอะไร กบบอกผมและทำท่าลูบแขนตัวเองทั้งหมดเริ่มเล่นทำการอัญเชิญวิญญาณเหมือนทุกครั้งที่เคยทำมา ถ้าท่านมาแล้วให้ไปคำว่าใช่ โอ๊ตเอ่ยขึ้นแก้วนิ่งสนิท ถ้าท่านมาแล้วโปรดไปคำว่าใช่ โอ๊ตเอ่ยขึ้นอีกครั้งแก้วยังคงนิ่งสนิทกบเหลือบไปมองที่แต้วที่บัดนี้ก็ยังคงนั่งจ้องหน้านิ่งอยู่เหมือนเดิมแต่เพียงคราวนี้ไม่ได้ยิ้มมุมปากแต่ยิ้มแบบเห็นฟันครบทุกซี่ กบเห็นดังนั้นก็ขนลุกวาบรู้สึกเหมือนกับเป็นไข้ขึ้นมาทันทีด้วยความโมโห โอ๊ตจึงตะโกนขึ้นเสียงดัง เฮ้ยผีที่อยู่ที่เนี่ยถ้ามีจริงก็มาสิงแก้วซะอย่าลีลา กบได้ยินดังนั้นก็สะดุ้งสุดตัวหันไปมองหน้าแต้วทันทีภาพที่เห็นคือผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่แต้วเธอเป็นใครก็ไม่รู้ใส่ชุดนักเรียนจ้องไปที่โอ๊ตอย่างโกรธเกรี้ยวสักพักเสียงแก้วมันร้าวทุกคนชักมือออกทันทีเทียนดับลงอย่างไม่มีเหตุผล ลมก็ไม่มีพัดเข้ามากบควานหาไฟฉายที่จำได้ว่าวางไว้ข้างตัวมือก็ไปสัมผัสโดนอะไรบางอย่าง มันเย็นๆแข็งๆพอลูบๆดูก็รู้เลยว่าเป็นรองเท้านักเรียนกบชักมือกลับมาทันที ไฟฉายถูกเปิดขึ้นจากโอ๊ตและแม็กแสงสว่างทำให้มองเห็นอะไรชัดเจนขึ้นกบหันไปทางแม็กและโอ๊ตที่กำลังช่วยกันจุดเทียน อะไรล่ะจ๊ะที่รักแป๊บเดียวก็กลับกันแล้วรอก่อนนะ เสียงโตเอ่ยขึ้นทำให้กบหันไปมองทันทีภาพที่เห็นคือนักเรียนหญิงม.ปลายกำลังใช้มือกอดโตไว้จากด้านหลังเอาหน้าซบไหล่ของโตเหมือนที่แฟนเขาอ้อนกัน เชี่ยแล้ว กบอุทานขึ้นเบาๆสะกิดโอ๊ตให้หันไปดู อะไรของมึงวะไอ้กบ โอ๊ตหันกลับมาทางกบเมื่อเห็นว่าเพื่อนจ้องอะไรตาค้างอยู่จึงได้หันไปมอง เชี่ยไอ้โตมึง โอ๊ตร้องเสียงดังทำให้ไฟฉายหลุดมือแต่ยังไม่ดับโตสงสัยจึงเอ่ยถามขึ้น อะไรเรียกกูทำไมไอ้นี่เรียกทิ้งเรียกขว้าง เพราะไฟฉายตกลงพื้นทำให้ลำแสงที่ส่องออกไปขนานกับพื้นห้องแสงส่องไปตรงหัวเข่าของโตพอดีระหว่างช่องว่างนั้นกบและโอ๊ตมองเห็นหน้าผู้หญิงคนหนึ่งโผล่มายิ้มให้เห็นอย่างชัดเจนทั้งคู่ได้แต่นิ่งเงียบไม่พูดจาอะไรแม็กเมื่อจุดเทียนเสร็จก็หันหน้ากลับมาเห็นว่าเพื่อนทั้งสองจู่ๆก็เงียบไปจึงแปลกใจแล้วเอ่ยถามขึ้น อ้าวเงียบเป็นเป่าสากเลยนะพวกมึงเป็นอะไรวะเห็นผีหรือไง กบได้ยินดังนั้นก็หันหน้าไปมองแม็กแล้วกลอกตาไปทางโตเพื่อเป็นสัญญาณแม็กก็รู้สึกไวไม่แพ้กันหันควักไปทันทีจากนั้นก็ร้องลั่นถอยหลังจนชิดผนังห้องจากที่กบถามแม็กภายหลัง ภาพที่แม็กเห็นคือเด็กผู้หญิงใส่ชุดนักเรียนยืนชี้หน้าเขาอยู่ข้างหลังของโตอย่างเอาเรื่องจากนั้นก็เดินหายไปในความมืดโตเห็นแม็กหันมาทางตนแล้วร้องโวยวายจึงหันกลับไปมองแต่ไม่เห็นอะไรพบแต่ความว่างเปล่า อ้าวตัวเองไปไหนอะมันมืด โตร้องแล้วลุกเดินออกไปโอ๊ตร้องห้ามเสียงดัง ไอ้โตมึงจะไปไหนอย่าไปกลับมาก่อน ไปตามแต้วอดีอยู่ดีๆก็ลุกไปเฉยๆ โตพูดเสร็จก็เดินไปทันที ไอ้โต ทั้งสามร้องเรียกเสียงดัง เอาไงดีวะ ออกจากที่นี่ก่อนไปที่รถในนั้นมีพระ โอ๊ตเอ่ยขึ้นพางรีบเก็บข้าวของใส่ในกระเป๋าทั้งสามพากันกึ่งเดินกึ่งวิ่งมาที่รถอย่างรีบร้อนเมื่อมาถึงรถก็ต้องแปลกใจโตนอนตัวสั่นอยู่ที่เบาะหลัง ไอ้โตไอ้โตมึงเป็นอะไรวะมึงมานอนอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ กบเอ่ยถามด้วยเสียงร้อนรน คือคือคือกูมารอพวกมึงตั้งนานแล้วไปเร็วออกไปจากที่นี่ด่วนเลย โตตอบเสียงสั่นๆเมื่อได้ยินดังนั้นทั้งสามก็พากันขึ้นรถขับออกมาอย่างรีบร้อนขาเข้ามาขับแบบช้าๆเพราะทางเป็นหลุมเป็นบ่อและรถยนต์พวกเขาก็โหลดเตี้ยแต่ขากลับนี่เหยียบมิดไม่มีห่วงช่วงล่างกันเลยทั้งหมดกลับมาถึงหอของกบก็ยังไม่ลงจากรถต่างคนต่างเล่าเรื่องที่เห็นให้กันฟังจากเรื่องที่เล่าของโตนี่หนักสุดเลยครับโตเล่าให้ฟังว่า ตอนที่เดินตามแต้วออกมาครั้งแรกคิดว่าแต้วคงอยากจะมีอะไรกับตนตัวเองก็นึกสนุกอยากเปลี่ยนบรรยากาศพากันเดินออกไปข้างนอกมุ่งหน้าไปที่สวนผลไม้ข้างบ้านจังหวะนั้นโตมองไปที่รถเห็นว่าแต้วลงจากรถยนต์ที่พวกตนนั่งมาแล้วขึ้นรถพี่ชายขับออกไปโตก็งงว่าแต้วก็อยู่กับตนแล้วที่เห็นนั่นคือใครโตเลยหันกลับมาดูจากแสงไฟฉายทำให้เห็นว่าผู้หญิงที่อยู่กับตนไม่ใช่แต้วเป็นใครไม่รู้อยู่ในชุดนักเรียนหน้าเป็นสีเขียวปากเป็นสีม่วงเธอค่อยๆยิ้มให้แล้วก็พูดขึ้นมาว่า จะเป็นแฟนกับเราจริงๆหรอ จะไม่ทิ้งเราใช่ไหม จากนั้นก็หัวเราะเสียงดังโตเมื่อเห็นดังนั้นก็สะบัดมือแล้ววิ่งออกไปที่รถนอนขดตัวอยู่เบาะหลังขนาดในรถมีพระยังมาทุบกระจกรอบรถเลยน่ากลัวมากๆกบบอกว่าผีผู้หญิงน่าจะเป็นเด็กนักเรียนที่ฆ่าตัวตายแต่ไอ้โตที่กลับมานั่งเล่นผีถ้วยแก้วนี่สิมันเป็นใครในเมื่อโตตัวจริงโดนผีหลอกแล้วมันก็วิ่งไปหลบอยู่ที่ท้ายรถตั้งนานแล้วเรื่องมันก็จะประมาณนี้แหละพี่ กบเอ่ยหลังจากเล่าจบ อ้าวแล้วมึงไปทำบงทำบุญให้เขาปะเนี่ยเดี๋ยวเขาจะตามนะมึง ก็พากันไปทำอยู่ถวายสังฆทานแต่พวกผมก็ไม่รู้ชื่อน้องเขานะดิไม่รู้ว่าจะได้รับไหมแต่เรื่องที่บอกว่าตามไม่มีนะเพราะตั้งแต่วันนั้นก็ไม่เห็นเจออะไรกันเรื่องทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับอาจจะไม่น่ากลัวแต่ก็พอจะเก็บไว้เป็นข้อคิดเตือนใจใครหลายๆคนได้บ้างเรื่องผีเรื่องสางมองไม่เห็นไม่ใช่ว่าไม่มีเหมือนที่คนแก่เขาพูดเตือนพูดห้ามไว้ว่าอย่าไปท้าทายลบหลู่ครั้งนี้อาจจะโชคดีที่น้องเขาไม่เอาให้ถึงตายแต่ถ้ามีอีกอาจจะไม่โชคดีแบบนี้ก็ได้นะผมว่า เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคืนนี้ขอบคุณเรื่องเล่าจากกระทู้พันทิปไตโศก สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับใครมีเรื่องเล่าสามารถส่งมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างหรือแฟนเพจเล่าเรื่องหลอน Channel สำหรับเล่าเรื่องหลอนในคืนนี้ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ